สวัสดีค่ะ พวกเราคือทีมผู้พัฒนานวัตกรรม Pearly Purely Pop ผลิตภัณฑ์รักโลก ที่เกิดจากความตั้งใจเปลี่ยนแปลงของเหลือทิ้งให้กลายเป็นของใช้ที่มีคุณค่า จุดเริ่มต้นของเรามาจากการมองเห็นขยะทะเลใกล้ตัว อย่างเปลือกหอยแมลงภู่ที่เหลือทิ้งจากการแปรรูปอาหารทะเลในชุมชน และฝาพลาสติกที่ทิ้งเกลื่อนอยู่ในทุกที่ เราจึงทดลองนำมาผสมผสานขึ้นรูปและกลึงให้กลายเป็นลูกปัดมุก upcycle ที่นำมาใช้สร้างสรรค์เป็นกระเป๋ากำไลและพวงกุญแจดีไซน์เก๋ๆเหมาะกับคนรุ่นใหม่ค่ะ
จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเราคือทำเป็นงานฝีมือที่ผลิตด้วยความตั้งใจใช้วัสดุเหลือใช้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังสื่อถึงเรื่องความงามที่ไม่ทำลายโลก ผ่านดีไซน์น่ารักสีมงคลประจำวัน และแนวคิดรักโลกที่จับต้องได้จริง การทำโปรเจกต์นี้ไม่ใช่แค่สร้างสินค้า แต่สร้างองค์ความรู้ให้กับทีม พวกเราได้ฝึกคิด ฝึกลงมือทำเรียนรู้การวางแผนธุรกิจ และต่อยอดสู่การขายจริงทำให้เกิดรายได้เสริม แถมยังได้พัฒนาทักษะอาชีพแบบครบวงจร
ด้านสังคมเรายังสร้างความร่วมมือกับชุมชนท้องถิ่น ร่วมเก็บวัสดุเหลือใช้จากร้านอาหารทะเล และส่งต่อองค์ความรู้ให้รุ่นน้องนำไปต่อยอดในงานฝีมือของตนเองได้อีกด้วยค่ะ Pearly Purely Pop จึงไม่ใช่แค่ของใช้ แต่เป็นพลังของความคิดสร้างสรรค์ ที่จะช่วยขับเคลื่อนชุมชน สร้างรายได้และรักษาโลกไปพร้อมกัน
อย่าลืมนะคะ
Pearly Purely Pop ผลิตภัณฑ์รักโลกจากเปลือกหอยแมลงภู่ เปลือกหอยค่ะ เปลือกหอย เปลือกหอย เปลือกหอยแมลงภู่ที่ดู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 ธรรมดา จากทะเลถึงมือคนดู อาละวาจากทะเลถึงมือคนดู พอเปิดออกดู โอ้โห แวววับจับตา